สวัสดีครับต้นครับไปเล่นหนังสวิตเกมครับ
Most people don't like it. It's not allowed. It's banned from public places. It's the actual stinks up the whole room. So this is a side. We're doing that. Okay, so my actual one is
There we go.
It's my snack by Miley Ray. ถึงเวลาที่เราทุกคนรอคอย แฟนคลับที่สนามบินให้ไมสแน็คพาแม่ของผมกินแล้วให้ผ่านต่อไป
20วิ โบกดเบาเสียงดิ
โนเลนกับทริก
เออ อะไร ไปเร็ว ไหนวะ นู่นเหรอ เร็วเพื่อน เพื่อนมันจะกระโดดทำไม
เดี๋ยว
ไปเร็วเพื่อนเร็ว
จะวิ่งทำไม
ไหนเราอ่ะ ไหนเรา อ่ะเราเป็นผู้หญิงเหรอ อ๋อนี่เราเป็นโกโจอ๋อแล้วทำไมเราไปยืนนู่นอ่ะ ไปถ่ายรูปก่อนเร็ว โอเคเห็นไหม เร็วไปเร็วเอ้าติด อ๋อ เร็วไปเร็วไปเร็วไปเร็วตันเร็วเร็วตันเร็วตันเร็ว ไปเร็ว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 ไป
คนเล็กจัง
คือเกม เร็ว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 
ถึงตัวดีแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
มาแน่กระโดดไปเลย ไง ไงบ้าน ไม่มีคนตายไปแล้วใช่ไหมเนี่ย หยุด อุ้ยเจ็บใจด้วย
เอ้ยกัปตันเข้าเส้นชัยแล้ว ดูเพื่อนเรายังอยู่นู่นอยู่เลย ดูสิ เหลืออยู่คนเดียวด้วยนะ ขอดูหน่อยกางเกงใน <laughs> โกโจขอดูกางเกงในโกโกวาหน่อย ว้าว เด็กๆห้ามทำตามนะครับ ปัก ต่อไปด่านอะไรพี่ตัน
น่าอะไรไม่รู้เนี่ย อะไรไม่รู้ ลืมดับเลย อะไร เต้ ไปด่านเลยมั้ง มันก็ที่จะเป็น
ไปเร็วไปเร็ว ไหนเราวะ
เราอยู่ข้างบน
เราโกโจผมขาว ขอแสดงความยินดีกับผู้ชนะ คุณได้44บาท ไหนว่าโกโจ
เนี่ย
เฮ้ย
แต่เราจะเป็นด้วยแล้ว
อ๋อ
เป็นกันเลย เราจะบอก
ไป เราถ่ายรูปแค่ครั้งเดียวพอ
เฮ้ย ด่านเดิม
อุ้ย
ด่านยาก
ยากเหรอ ทางไหนไป
เดี๋ยวเขาไม่เขียนข้างในนี้ด้วย
ทางนู้นไปทางนู้นไปทางนู้น
เทียบทำไมวะ
เร็วมาเจอตรงนี้
นี่ ชนะแล้ว นั่นไง
นี่เร็วใครอยู่ทีมเหลืองมา
ไม่อยู่
ใครอยู่ทีมเหลืองมา เร็วมาเร็วมาเร็ว โอเค
มาเลย นี่ ออกทำไม
สี่สี่สี่
ออกทำไมวะ ไม่จะออกเกม เราจะตายนะแม่
โบกดเปลี่ยนไปเลย จะดูไปเลย โอเค ใครได้เล่นก่อนเรายังเอ้า ไปเพื่อนเราได้เล่นตาสุดท้ายอ่ะ ไอตัวเอ้าเพื่อน เพื่อน เพื่อน เอ้าเพื่อนเพื่อนออก
เหลือสองคนกัน
เอ้าอีกแล้วมันเป็นแบบเนี้ย อะไรอ่ะ
เหลือสองคนกัน ตาย สองคนกันแล้ว
เอ้า
ไม่
แล้วมันเป็นอะไรอ่ะ
เหงา อีก
เป็นแบบนี้ตลอดเลยวะ ไอ้ด่านเนี้ย ไป
อีกมาแล้ว
แล้วไอ้คนสองมันออกไปอ่ะแล้วต้องทำไงอ่ะ เอาผ่านเฉย
ไป ค่อยๆให้เพื่อนก่อน
ด่านนี้กดจิ้มตรงดาว กดจิ้มเออ กดเลย
กด
กดเออ
ปิด
เออ
เพื่อนดาวหนี
เออ
เก่งมาก เพื่อนดาวอยู่นู่น
ไปเร็ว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 
เดี๋ยวนี้
เร็ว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 
เพื่อนไปดูเรา
เร็ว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 
เพื่อนมาด้วย
เออ
กดแล้ว เราจะชนะแล้ว ตายหรอก เร็วเร็ว
เร็วเร็วเร็ว
เร็ว เร็ว ทำไมเราเป็นอย่างนี้ ของเราเป็นเลขอ่ะ ของเรามันเป็นเลขกันอ่ะ ยากเกิน
เย้ ไปเร็ว เย้
เราทำเราไม่แกล้งหรอก ปี้ออปี้ออปี้ ออปี้ ออปี้จะผ่านได้ไหม ออปี้
ไป
จะเล่นออปี้ นะ จะเอานะขึ้นเรา ได้
ไป
ยังไง ไอ้หนูก็เป็นยังไงวะเนี่ย
อันนี้เรารอเพื่อนเล่นให้เสร็จแล้วเราจะไปด่านอื่นใช่ไหม
กากจัง
เฮ้ย
กาก กากจังนะ กากจัง กากจัง
พวกเพื่อนมันยังเล่นอยู่เลย
คนรู้ทำไม แพ้ไหมเนี่ย
อันนี้มันด่านรอเพื่อน เนี่ยรออีก1 นาทีเนี่ย เพราะเนี่ยเราผ่านแล้ว เนี่ยเรารอเนี่ย อ๋อนี่มันคนพวกที่ตาย อ๋อนี่ไงรอไอ้กลุ่มนี้
มีคนมาที่ มีคนมาชื่อด้วย มีคนมาชื่อด้วย
โกโกวา โกโจซาโตรุ อีก24 วิมันจะผ่านหรือเปล่า <laughs> มันตายแน่นอน เดี๋ยวเดี๋ยว
ตายแน่ บอกไม่ให้ ตายแน่จริง
อีกกี่วิอ่ะอีก6 วิมึงเดทแน่นอน ดูนะมัน
เพื่อนเราไปไหน
ดูนะมันโดนยิงปัง
ชนะ
ต่อไปเราไปด่านไหนเนี่ย ด่านม้าหมุนป่ะ
ไม่ใช่ ก็จะใช่ หนาม้าหมุน มันเป็นสีเหลืองๆ เราเก่งเกิน เย้ ชนะพอดีเลย้
เย นี่คืออะไรเนี่ย
โซ่
หลุมศพคนตายเหรอ
ที่คนไม่รอดชีวิต
เฮ้ยนี่มันด่านที่มันจะฆ่ากันไหมเนี่ยที่มันปิดไฟอ่ะ ขอแสดงความยินดี
น่ากลัวเกิน
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วไป
ไม่ถ่ายรูปหรอก
มันถ่ายรูปแค่ด่านแรก
อะไรเนี่ย ยาวมาก
มาดิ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 โอ้ทัน อ่ะ
นั่นไง
โอ้ยด่านม้าหมุน ยากไหมเนี่ย เราต้องเกาะกลุ่มกันไว้เพื่อน แต่เราต้องเกาะกลุ่มกันไว้ เบี้ยวไป หนึ่งคน
เป็นคนไม่ยากเหมือนกัน
เย้ไป
ก็เจอ ก็เจอไม่กลับ
เอา ปลดล็อกไง ฮะอ๋อ
โหผมเปิดประตูนี้จะบ้า คนเปิดประตู เร็วเร็ว
บอกเอารีโมทมันสามสามสามกันแล้วกันแล้วกันแล้วกันเพื่อนเพื่อนแล้วสามสามสามนี่นี่นี่เร็วไปเร็วสาม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ทันด้วยไปออก ไม่ ไป ปิดประตูดิ เออ สามคนโบะเอารีโมท
นั่นไง
จะดูนี่เดี๋ยว นี่
มันตายแล้ว มันตายแล้ว
ไปดูเฉลย
แม่มันมาเร็ว
สี่คนไปแล้วเพื่อนเร็วเร็วเร็ว เร็ว
ตรงนี้อ่ะ
อ้าว อ้าว กูตาย <laughs> ไม่ อ๋อรอดเอ้ยไม่ไปดิมึงออกไป
ตายดิ
ไม่งั้นตายกันหมด <laughs>
เก่ง
จบเลย ไม่ถึงด่านนั่นเลย